สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สี่ นะครับผม สำหรับวันที่ สี่ นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สอง กับ หก นะครับผม ก็เข้าเฉพาะในชุดเบิ้ลนะครับผมคือ สอง สอง นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมก็มาแค่รอบเดียวนะครับผม สำหรับในรอบปกติและ วี ไอ พี แอดมินจะ ขัดลงในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับไลน์กลุ่มนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ห้า นะครับผม สำหรับวันที่ ห้า นะครับผม มันจะให้อยู่ที่ ห้า และก็ หก นะครับผม สำหรับ ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก และก็ ห้าเจ็ด นะครับผม สำหรับ หก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด และก็ หกแปด นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า หกหก และก็แปดแปดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งห้าสาม แปดห้าเจ็ด แปดหกสี่ และก็สองหกเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ